ในการแข่งขัน PGS 3 นี้เป็นการเริ่มต้นที่แย่มากๆครับ
เป็น PGS ที่ไม่มีรอบแก้ตัว
เป็นวันที่ยากด้วยวันแรกบวกความกลัวมาเลยแบบคะแนนน้อย
มันเป็น ความผิดพลาดที่รู้สึกแย่มากๆ
ก็พวกเราอยู่ในกลุ่ม C ครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 2 แล้วก็เป็นการแข่งขันวันแรกของทีม เรา
น้องดาวกันแล้วนิยองครับไปซ้ำมันของเอโลออกจากเกมไป belmoth โยกก่อน belmoth โยกมาจังหวะนี้อย่างหลังก็เห็นโยกซ้ายโยกขวาเห็นต้นไก่สายมาเป็นหน้าของซิวันมอยได้ไปก่อนแต่ในหน้าของซิวันมอยก็เรียบร้อยเป็นทริคปิดงานไป Nourinz
จะโดนหัวปะ
โอ้ยเหี้ย เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน รถมันตีลังกาอยู่เว้ย พี่เดินเลยพี่เดิน
มูเข้าวงมาปะแล้วไม่มีไฟแล้ว daytrade ไปไฟอะไรก่อน
หายไป 2 คนครับการเคลื่อนตัวต่อมาแล้วคนมาคนด้านของซิลดิตี้ไปแล้วอเมริกาโดนด้านของ belmoth น็อกดาวน์ไปเหลือแค่ flash คนเดียวลงน้ำก่อนดำน้ำไปจังหวะนี้ยังไม่เจอใครแล้วแฟดไปเอาตัวรอดกันก่อนดำน้ำให้สุดแล้วไปที่ตีสะพานรอดหรือไม่และโดนลงน้ำตามโอ้โหเอาไม่เห็นเหลือเกินตรงนี้มาดีบัสเกตบอกต้องการแต้มเพิ่มเติมเพราะว่าผมอยู่กรุ๊ป B วันสุดท้ายแล้วพวกผม
โอ้ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอะโดดน้ำตามไปแฟดบอกว่าไม่เราจะไม่ขึ้นไปอะแฟดเลือกที่จะจุยทรายเลยอะตายด้วยตัวเองดีกว่าค่ะไม่ให้แต้มกับใครอะ
เราไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินสายไม่กล้าอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่กล้าแบบขยับหาที่พื้นที่ด้วย
การเตรียมความพร้อมที่เราอาจจะชิลมากเกินไปทำให้ เราไม่มีโฟกัสในเกมแล้วก็ ทำให้เราลืมเรื่อง basic ต่างๆภายในเกมไปเยอะพอสมควรครับ
เราอาจจะ เมา global อยู่ครับเพราะเวลามาเล่นก็เมาตลอดเลยในระดับ global
เราพยายามฝืนตัวเองในการเล่นแผนต่างๆหรือเร่งตัวเองมากเกินไปครับซึ่งมันเลยเกิดข้อผิดพลาดในการโดนดักบ้างหรือเราเสียคนบ้างคนไม่ครบบ้างแล้วก็พอเสียเข้าเยอะการตัดสินใจของทีมเริ่ม drop ลงทำให้ผลงานค่อนข้างออกมาแย่มากๆเลย
แบบว่าทำอะไรกันวะไอ้เหี้ย
มัน
ไม่มีอะไรเลยวะ
พวกโค้ชเดย์มันต้องทำให้พวกนี้ให้ในหมื่นแน่เลย พวกนี้มันจะมี นี่แรงกับโค้ชด้วย
กลับมาก็คุยถึงข้อผิดพลาดถึงวิธีการเล่นของเราที่มันเกิดณวันนั้นครับว่าเราทำอะไรกันไปบ้างทำไมถึงทำให้เราได้มีคะแนนแค่6แต้มครับ
เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราซ้ำๆซากๆนะครับ
คุยกันว่าเราจะ ช่วยกันเตือนสติครับแล้วก็ ช่วยกันเตือนในเรื่องต่างๆในเรื่อง basic ในเกมว่า
คุยกันหนักมากครับก็โดนยับเลยวันนั้นโดนใส่แบบใส่เต็ม ซึมอะซึมเลยอะ
พยายามแก้ไขจนต้องรู้สึกว่าวันที่2อ่ะถึงเราจะมี6แต้มแต่ว่า ถ้าเรา comeback กลับมาได้ก็ยังมีหวังอยู่ครับ
วันนี้แข่งวันที่2ครับ
มาได้ดีเหมือนกันนะคะเปิดมา4 kill ค่ะแต่ว่าจบไปแล้วแล้วนูรินตรงนี้เปิดทางของเฟยริสมาได้ ด้านบนค่อนข้างโล่งค่ะแล้วเฟสแคลร์เล่นแบบนี้ไม่ดีกับ daytrade เลยอะล้อมหน้าล้อมหลังกันมาแฟดไปเปิดทางของโซนมาได้แล้วก็ Nourinz ค่ะได้ไหลตามจากเฟยริสอย่างน้อยก็ได้แต้ม kill มาเพิ่มเติมมาแล้วแล้ว Nourinz
ไหลมาตรงนี้แล้ว belmoth เดินหน้าต่อเลยปาแฟดใส่ไปด้านหน้าก่อนอีกหนึ่งลูกหาหน้าของดิฟเอ็กดิฟเอ็กหลังก้อนหินตรงนี้มา1แล้วมา2ไหลเข้ามาเห็นแล้วหลังก้อนหินแล้วรอโดนแฟดใส่หน้ามาแล้วขึ้นมาตรงนี้ได้เรียบร้อยครับแฟดปิดงานดิฟเอ็กไป
ฮึบ ต้องจ่ายของเยอะๆแล้วค่ะ เพราะว่า daytrade เนี่ยเหลือทั้ง grenade ทั้ง molotov นะคะรวมถึง smoke เยอะมาก แล้วใช้บีบพื้นที่ไหมแฟลตตัดกุเจล่าตัวยิงหลักของเลกาซี่ไปได้แล้วตามต่อสเกมทันทีโดย puuchiwz มีกองไฟกองเพลิงอยู่ด้านหน้า ยังไงปวกลุยเพลิงหน่อยมาตอนนี้ Nourinz ตะเบะไปก่อนหนึ่งที
โอ้
smoke wall กันอยู่ข้างหน้าเราล็อกไป smoke มาได้ทุกทางเจอร่างๆมาแบบนี้เรียบร้อยเวียแซดโดนน็อกไป
จ่ายแต้มมาแล้วแบบนี้ยังไงต่อฮะเดินหน้าต่อ Nourinz เดินหน้ามาแบบนี้แล้ว belmoth สามของชิมซี่ออกจากเกมไปแล้วไหลมา Nourinz คนเดียวปิดทางของเลกาซี่เรียบร้อย
เหลือกันอยู่แค่2ทีมนะคะ daytrade 4กวางดงฟิก3แล้วมุมเราดีกว่าตรงนี้ Nourinz เปิดทางของกิวินมาได้เดินหน้าต่อเลยไหม Nourinz นะตอนนี้คือเราเนี่ยมีการล้อมไว้ตัวกันไป puuchiwz แล้วพยายามจะกดไม่ให้ทางของกวางดงฟิกเข้าวงฮะดักไว้อยู่ที่ขอบวงอย่างนี้ Nourinz ตัดทางของซาหลุดไปได้แล้วเหลืออยู่คนเดียวคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยฮะ
เดเทเกมมิ่งมาแล้วครับผมนี่ฮะแหมต้องลากยาวมาถึงเขาเรียกว่าโดดที่
เดเทรดเกมมิ่ง
9 พวกเขาเลยครับผม daytrade Gaming ครับ
หลังจากได้ไก่เกมที่3ก็รู้สึก คลายความเครียดได้ดีนะครับทำให้กำลังใจเราพุ่งขึ้นมาอีกครับ
ได้โซนพื้นที่มากขึ้นกล้าเล่นมากขึ้นแล้วก็ damage เรายิง ดีแล้วก็สื่อสารกันดี
เราพยายามค่อยๆเล่นในสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ช่วยกันเล่นมากขึ้นครับ
ในช่วงท้ายเราเลือกพื้นที่ได้ดีจริงๆแล้วก็วงก็ ให้เราจริงๆเราก็เลยทำได้ในเกมที่3
ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่เอาตั้งแต่วันแรกๆก็เป็นเพราะเวลาเราเล่นเราอาจจะเสีย timing เสียคนในเกมไปทีละคนทีละคนซึ่งเราไม่สามารถเซต ตามแผนที่เราเล่นตามปกติได้ก็ เราเพิ่งมาเซตในวันสุดท้ายได้ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างช้าครับ
ถูกใจอะไรทำเลตรงนี้กันนะบ้านพักตากอากาศเนาะแล้วเอา
โอ้
belmoth ก็ได้ประตูเกมไปเอานี่ไงอยากจะขึ้นหลังคากันดีนักแล้วแปดโลกคนลงมาแล้วลากตัวยาวๆอย่างนี้ได้แต้มมาแล้วนะคะจากทางฝั่งของเฮเว่น
เกอร์น็อกดาวน์อ้าวมีดักไอ้ดักอีกก็ไปอีกหนึ่งทีแล้วเซาไป2เลยสเตเกอร์บินไปแฟดโดนน้องของซาลูดน็อกดาวน์มาจังหวะนี้ยังไงคนเดียวเหลือสี่เอาแฟดโดนตัวเองแฟดโดนตัวเองซาลูดวนๆก่อนวนออกมาด้านนอกมาเซลลิตี้เซตในสถานของเดอะแมนน็อกดาวน์ไป
เอ้า วิ่งไล่มาตรงนี้วิ่งไล่มาตรงนี้ยังไม่แปะมือรู้เลือดเขาเหลือน้อยเลือดเขาเหลือน้อยเขาสกินหน่อยแล้วเรียบร้อยตรงนี้ดูยาวลงไปด้านล่างนะฮะแล้วเจอตัว puuchiwz ยิงกดใส่แต่แฟดน็อกทางของโซมาได้
สวยงามจังหวะนี้ขึ้นมาเลยนะของปูชิโร่ดาวไปเซียวอูดิตี้ได้มาเป็น
เอ้า
flash น็อกดาวน์เลยแค่ Nourinz ได้วันหนึ่ง Nourinz ตามสับเอาแต้มก่อนแล้วปั๊มเฟิร์สเอ็ดรอมาตอนนี้โคตรมาโคปิดงานเวอร์ตัสโปจบอันดับที่11บาย
โอ้โหแต่ว่า
เฮ้ยและเนินเดียวเนินเดียวเนินเดียวที่คิดถึงเนินเดียวที่คิดถึงเนินเดียวที่คิดถึงแล้วเปิดจุดมาเปิดจุดมาลูกบะเรียบร้อย
เดียวเอาแต้ม เฮ้ย
Nourinz ไปต่อไปต่อ daytrade Gaming ไปต่อจังหวะนี้มาเลยลิกปิดงานเหมือนกันไปที่ชอโรสมาถล่มใส่เปิดประตูมาจิมส์ปาแฟนไปกันหนึ่งลูกครับไฟนี้สำคัญนะ daytrade Gaming ครับปูชิวไล่ยาวมาสกายเอาลูกหาย2เลยจีกับกุสตาครับผม
โอ้ยทุกแต้มมีค่ามากๆสำหรับทางของ daytrade Gaming นะฮะตอนนี้เก็บทุกเม็ดได้น็อกมาจะได้ซ้ำด้วยหรือเปล่าจีบ3แต้มนับกันไปโอ้โหแล้วเมื่อกี้ปาไฟใส่หน้าตัวคริซี่อัดทางของปูชิวมาแต่ว่าปูชิวเอาไฟเผาทางของคริซี่น็อกลงถึงจีบซ้ำต่อจากเกมไปเหลือคนเดียวคือเฟกค่ะสำหรับเฟกแคลนส่วนปูชิวยังไงได้คิวมาเพิ่มเติมฮากาโนรี่ไปตัดทางของกิฟซ่ามาได้เป็นไฟของนาวีกับทางของโซนิกเหมือนกันนะจิกตันโดนน็อกกันไปแล้วตรงนี้ดูดีโดนน็อกมาจากทางฝั่งของเฟกแล้วสุดท้ายแฟลตเซตเด็ดใส่เฟกจบงานกันไปเฟกแคน15ตรงนี้มีคนอยู่ค่ะเลยบอกเพื่อนให้อ้อมไปดีกว่าเวยปอเองก็พยายามจะ save สุดเหมือนกันแล้วยิงลากทางของโคตกรถมาได้แฟลตจำต้นทันทีตัวไป
โอ้โห จังหวะนี้มาชิมซี่เดินหาอยู่แล้วแพนเซอร์เฟลมาพิซซ่าโดนดาวมาจากของนี้ครับแม่แพดกันน็อกดาวไปแต่ยังไงต่อแล้วเรียบร้อยไม่ไหวจริงๆครับดีที่สุดแล้วนี่ครับแล้วสเปอร์สปอร์ตครับจบอันดับที่13ไปก่อนครับควิเซล่าโดนไหลไปด้วยเหมือนกันและจบอันดับที่12ครับ
อุ้ยโดนเทแล้ว
daytrade Gaming ครับ
โอ้อยู่ที่ 49 แต้มฮะ daytrade Gaming ค่ะไม่ได้ไปต่อนะคะในส่วนของ Grand Final แต่ว่ายังอยู่ต่อใน PGS 4 นะคะเพื่อนๆฝากตามให้กำลังใจกับ
ต้อง
daytrade Gaming ด้วยค่ะ
ก็สำหรับ PGS 3 นี้ทีมเราจบที่ 18 ครับ ซึ่งวันแรกเราทำคะแนนได้แย่มากๆ เราได้ reset กันวันที่ 2 จนทำให้คะแนนเราได้ขึ้นมาจนทำให้อยู่ที่ 18 ครับ แต่ก็ไม่มากพอครับ เพราะว่าวันแรกเราทำคะแนนได้น้อยเกินไปครับ
เรียนรู้เยอะอยู่ครับเพราะว่า เรากลับมาคุยแผนกันแบบช่วยกันจูนกันก็ มีสมาธิและโฟกัสมากขึ้น
ปัจจัยในเกมก็พวกเรายังพลาดอยู่เยอะครับ ก็หวังว่าจะดีกว่านี้
ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่แบบ เราพยายามฝืนวิธีการเล่นของตัวเอง จนทำให้ ผลงานมันออกมาแย่มากครับ แล้วก็มันทำให้ทีมและตัวผมเองรู้สึกแบบ ค่อนข้างจะเซ็งผิดหวัง แล้วก็อยากจะขอโทษทุกๆคนที่คอย support เรามา โดยตลอดครับ
ก็เราจะ นำสิ่งต่างๆที่เราเจอแล้วก็ได้รับจาก PGS 3 มา แก้ไขเพื่อที่จะทำให้ดีที่สุดใน PGS 4 ก็เจอกัน PGS 4 ครับ จะทำให้เต็มที่ที่สุดกว่ามากกว่า PGS 3 ขอบคุณครับ